ครับพบกับพวกเรา หากินไปวันนะครับ วันนี้จะพามา ลงเรือนะครับผม ลงเรือไปหาปลาครับผมไป
ไปไหน เออ ไปเก็บ
บ่อเมื่อวานนี้เป็นบ่อของพี่ป้อมเขาพี่ป้อมเขาไอ้วิทย์บ่อ
บ่อ เอาพี่ป้อม
อันนี้เรา
มาเก็บตก
ไปเก็บตกเขาเราไม่รู้เมื่อวานไม่ทันครับผม
<laughs> วันนี้ดูไม่ทัน <laughs> ใช่ครับ
อันนี้เรา กำลังพี่ป้อมกำลังพาไปครับผมเดี๋ยวไปดูที่บ่อว่าเราจะได้ปลากันไหมนะครับ
พาไปที่บ่อ จะบ่อ ไป
ไปไป
ปลาครับวันนี้เขาก็มาฮอดบ่อนแล้วครับผม โดยปลาก็พอเหลืออยู่พี่ป้อมบอกปลาเหลืออยู่เออครับ บ่อ อ่า นี่ครับผมอันนี้พี่เป็นเจ้าของบ่อพี่ต้อม พี่ก็ทำ YouTube ด้วยใช่ไหมพี่
พอทำอยู่ครับ
เอ่อ
ทำหลายอย่าง
YouTube อะไรพี่
เกี่ยวกับพวก
เกี่ยวกับ
พวกเรือพวกเที่ยวอะไรพวกนี้ครับ ตกปลาอะไรพวกนี้
อืมพวกเรือพวกเที่ยวตกปลา
ส่วนมาก ถ้าใครอยาก
ชื่อช่อง YouTube อ่าพี่ฝากไว้เลย
เข้าไปดูนะครับ YouTube ในป้อมลายดอกไม้สดนะครับ เราเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง
ป้อม
เพราะว่ามันมีหลากหลาย เวลาผมไปไหนผมก็จะถ่าย YouTube ไว้เวลาจะไปเที่ยวเงี้ย หรือว่าไปตกปลาตามคลองในกรุงเทพ หรือว่าไปแข่งเรือตามต่างจังหวัดเนี้ยก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ที่ป้อมลายดอกไม้สด
ครับ ครับไปบ้านเท่ากัน
เป็นเลนลึกนี่แหละ
ลองเบิ่งครับไป
แต่เลนลึกจริงอะ
ฮะ
เลนโคตรเลนอะ
อยู่เนาะ
แต่ปลามันอยู่แล้วแหละ แต่มันเอายาก กดตีนมัน เลน จมูกเข้า เจอปลาไล่ตายเลยเนี่ย เจอปลานะหมักอย่างเดียวอะ เจอปลาใหญ่อะเฮ้ย วะ โอ้ยเหี้ยแหเปิดแหมตรงลำพอดี ลั่นเห็นไหมก็เอาเอาเอาเลื่อนลงมา
นั่นเลย
เลื่อนลงเลื่อนลง
ไปครับสรุป
เนี่ย
โอ้ยเงาเว้ยค่ะ
ได้ได้แต่หอยครับ
น้ำมันเข้าไหลแล้วเนาะ
น้ำมันเข้าลึกแล้วก็เลนมันไหล
อ่า อ่า
ตมมันไหล
ไปยังเลยครับวันนี้แต่เดี๋ยวลองเดี๋ยวที่ลองถามเมืองเจ้าของเพื่อนก่อนครับ ถามว่าพี่ เดี๋ยวที่ลองถามเมืองเจ้าของเพื่อนเพิ่งเบิ่งก่อนครับผมว่าที่ เอ่อยืมเครื่องเพื่อนดูดได้บ่ นะ ไป เดี๋ยวตอนนี้เมื่อก่อนครับผม ไปเดี๋ยวนายกลับ
ติดมีภารกิจ ที่จะต้องไปทำต่อครับผม ลงมาจากบ้านมั้ง
มาครับ
เลยครับ
ป่าบ่ได้
ปลาไม่ได้ ติดที่หอยครับ
<laughs> เดี๋ยวมาหอยครับเอาเมื่อนี้ครับกะเพราดีกว่านะ กะเพราหอยเซอรี่ครับ
จะได้กินแท้มาเดี๋ยว
ที่ลองเฮ็ดหน่อยครับผม
มาตามมาเบิ่ง
เมนูหอยเชอรี่
มาตามมาเบิ่งแท้มาเดี๋ยว
ฮัลโหล
จวด มา ก็เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง
พี่ ไปพอเลยได้แล้วนี่เฮา ได้พอดีกินเฮาเลย
เอาครับอันนี้ก็ น่าสิพอแล้วเนาะ
พอ
พอได้เฮ็ดกิน
ได้อยู่ดอกสามจาน
กินตอนแรง
บอสดีกินมื้อฮอดนี่เฮ็ดกินเที่ยงนี่ละ
กินตอนเที่ยงนี่แหละ ออกมากันข้าวซอสท่านได้กินอยู่ครับ ไป
เดี๋ยวโทรบอกเจ๊หลอดเพิ่น กินข้าวไว้ท่า
ไปครับ ไปเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดผัดกะเพราหอยเชอรี่ ตามสไตล์หากินไปวันๆ
มาครับบาดนี้ ผัด แรกว่าสิผัดกะเพรากลายเป็นผัดชาเอา ใส่ลงมาครับ พริกพริกพริก จัดเลยครับ อือหือ อ่า อ่า หอยลงใส่หอยลงไปเลยครับผม เขาเอ้ผัดชาครับกลายเป็นผัดชาแรกว่าจะเป็นกะเพราหอย มา เรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ใส่เครื่องปรุงครับใส่ซอส ใส่ลงไป ผัดง่ายๆครับผมผัดแบบบ้านเขา ผมไปเฮ็ดบ่ค่อยเป็นหรอก <laughs> นะครับจากว่าเฮ็ดกะเพรากลายเป็นผัดชาเลยครับมาลองเบิ่ง ว้าว จะเอา โอ้โหมาเรียบร้อยครับบาน ตักใส่จาน โอ้อะไรนี่ครับ นะครับ ไปไปกินกันครับวันนี้ เอ๊ะ มาครับเรียบร้อย ผัดฉ่าหอยเชอรี่ครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ครับเบิ่งรส เออมาชิมเบิ่งครับ มันสิเป็นรสชาติแบบใด ไปหาเพื่อนกะน้ำมันหลายพวกครับผมมันเลย เอายากเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสิลองคุยกับเพื่อนเบิ่งครับว่า คันสิขอเครื่องเพื่อนแล้วก็ลองไปดูดแล้วก็ขอซ้ำ ขอเก็บซ้ำเพื่อนเพื่อนสิว่าจังไดเลยครับเดี๋ยวลองเบิ่งคันว่าเพื่อนโอเคกันเดี๋ยวห้องสิได้ไปเก็บต่อครับปลามันยังเหลือหลายครับผมมาอันนี้มาชิมกันก่อน นะครับ อื้อหือ กรอบ ไม่พลาดหรอ พอดีพี่เอเพิ่นฟ้าไปขายของครับผม ก็เลยบ่ได้บ่ได้อยู่กินน้ำกัน รสชาติรสชาติบ่ อืม ต้องรสจัดๆครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับพี่พลาดนิดหน่อย ไปแต่นึกว่ามันบ่มีน้ำครับพอดีมันอยู่ติดคลองคนแล้วน้ำมันซึมเข้า น้ำมันก็ยังไหลครับผมก็เลยพากันบ่ได้ปลาครับมื้อนี้ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้แล้วครับ